เคยเบื่อไหมครับกับการต้องคลิกหา Emoji ทีละตัวให้วุ่นวายนะครับ อยากพิมพ์ข้อความให้สนุกนะครับแล้วก็สื่ออารมณ์ได้มากขึ้นแบบง่ายๆไหมครับผม คลิปในวันนี้นะครับมีเคล็ดลับดีๆที่จะช่วยในการใส่ Emoji บนคอมพิวเตอร์ให้ง่ายขึ้นนะครับผมบางทีเราใช้ Emoji ในโทรศัพท์มันก็กดปุ๊บมันก็มาเลยใช่ไหมครับแต่ว่าในคอมพิวเตอร์สิมันจะ หาจะยากนิดนึงนะครับอย่างเช่นใน ไลน์ นะครับผมอยากจะใส่ Emoji ผมก็ต้องไป คลิกหาอย่างนี้นะครับผมให้สื่อถึงอารมณ์ได้นะครับเรามีเคล็ดลับง่ายๆครับไปจิ้มแล้วก็มันจะมาเลยครับอยากใส่อะไรก็พิมพ์ได้เลยครับผม อยากใส่อะไรก็พิมพ์ได้นะครับไอ้คำพูดคาโมจิแบบอันเก่าๆสัญลักษณ์ยิ้มอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้ด้วยครับใครใช้มือถือรุ่นเก่าๆก็จะน่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับกับสัญลักษณ์หน้ายิ้มแบบนี้นะครับผม เพื่อนๆสามารถใส่ Emoji ได้ทุกที่นะครับไม่ว่าจะเป็นในแชทกับเพื่อนหรือว่าแม้แต่ในอีเมลนะครับผมหรือแม้แต่ในการสร้างเอกสารนะครับก็สามารถใส่ Emoji ให้ดูน่าสนใจและเข้าใจง่ายขึ้นได้เยอะเลยนะครับรายละเอียดและวิธีการทำเป็นอย่างไรบ้างไปดูกันในคลิปได้เลยครับ รู้มากออนไลน์สวัสดีครับโอเคครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแสดง Emoji ด้วยแป้นพิมพ์ลัดง่ายๆนะครับบน Windows กันนะครับผม รับรองทำตามได้แน่นอนนะครับ สามารถทำตามได้ง่ายๆเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับให้เพื่อนๆกดปุ่ม Windows แล้วก็จุดค้างไว้ครับ จุดนี้ก็คือตรงจอจุฬานะครับไม่ตรงไม่ใช่ตรงเครื่องหมาย Del หรือว่าตรงจุดตรง Number นะครับผมให้กด Windows แล้วจุดตรง จอจุฬานะครับผม ก็เพื่อนๆก็สามารถใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับผม หรือเครื่องหมาย Windows นะครับแล้วก็ สัญลักษณ์อัตภาพนะครับก็หรือก็ตรงวอลแหวนนั่นเองนะครับผม ก็เข้าได้เหมือนกันนะครับจะพิมพ์ข้อความ จิ้มเอารูปอะไรก็สามารถจิ้มได้เลยนะครับหาได้ทันทีเลยนะครับ หน้ายิ้มหน้าอะไรเนี่ยสามารถพิมพ์ได้เลยนะครับ ใส่ในแชทได้ด้วยนะครับเมื่อเพื่อนจะใช้งานในแชทอย่างนี้ใช่ไหมครับก็สามารถกดได้เหมือนกันนะครับกดแล้วมันจะมีให้เลือกเลยครับ โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งค้นหา ในนี้แล้วนะครับ กว่าจะได้สื่อสารที่ตรงหน้านะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ใส่ได้ทั้งสองอันนะครับทั้ง Emoji และก็คาโมจิแบบสมัยก่อนเลยนะครับผม ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับในเครื่องหมายยิ้มแบบสมัยก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆจำกันได้ ในมือถือรุ่นเก่าๆนะครับที่พิมพ์อะไรได้ไม่เยอะนะครับ ก็สามารถใช้แบบนี้ได้นะครับ สัญลักษณ์แบบนี้ก็พิมพ์ได้ด้วยนะครับผมก็ไปลอง เล่นกันดูนะครับลองหากันดูนะครับพิมพ์งานหาสัญลักษณ์ไม่เจอหาบนในคีย์บอร์ดไม่เจอนะครับ ไม่รู้จะต้องใส่ตัวไหนนะครับบน แป้นพิมพ์นะครับ แค่จิ้มตรงนี้ก็สามารถพิมพ์ได้เลยนะครับเครื่องหมายสกุลเงินต่างๆนะครับ เครื่องหมายสัญลักษณ์ต่างๆนะประเทศต่างๆนะครับลูกแม้แต่ลูกศรนะครับผม นี่เราสามารถพิมพ์ได้เลยนะครับ เศษส่วนก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ ในหัวข้อ symbol นะครับผม นอกจาก Emoji ต่างๆแล้วก็มีเครื่องหมายหลายตัวเลยครับงั้นเพื่อนๆก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ และถ้าเพื่อนๆต้องการปิดแถวนี้ก็แค่กดกากบาทตรงนี้นะครับ หรือว่า อี เอส ซี ก็ออกแล้วนะครับผม เห็นไหมครับว่าการใส่ Emoji ด้วยแป้นพิมพ์ลัดบน Windows นั้นง่ายมากเลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ยังไงลองเอาไปใช้กันดูนะครับ จะให้ชีวิตการทำงาน การพิมพ์งานของเพื่อนๆนี้สนุกขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องรู้มากออนไลน์ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปเกี่ยวกับความรู้ออนไลน์นะครับผม คอมพิวเตอร์นะครับ หรือว่าเรื่องทั่วๆไปที่ทำให้เราชีวิตเราง่ายขึ้นนะครับ ในการใช้เทคโนโลยีนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ